สวัสดีครับภัตตาคารบ้านเพื่อนมาแล้วครับ มื้อนี้ จะพาพี่น้องไปกินข้าวบ้านครูแมว อยู่อำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำภูครับ ไปเดินทางครับผม อันนี้อยู่ไสครับเนี่ย
อันนี้อยู่ตลาดครับ อยู่ตลาด เขาเรียกว่าอะไร ตลาดแรกบอกของนาวัง
อ๋อครับ
ตลาดจะจะเอาไปก่อน
นี่
เท่าไหร่ครับเป็น สิบบาท
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ให้ยังกินครับวันนี้
อ่ะนะครับมื้อนี้มันศีลนะครับแต่ว่าเฮาก็สิมีเมนู นะครับ ที่เป็นเมนูที่อ้ายเพิ่น ชอบที่สุดนะครับ คือลาบเป็ด นะครับ อันนี้เฮาก่อไฟนะครับ
เอา
ปกติ
ต้องต้องใช้ไฟของหมอ
เอาต้องใส่นะครับไอ้เพราะว่าถ้าขั้นเฮาสิไปใส่พวกเตาแก๊สมันบ่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้
โอ้แม่นบ่ครับ
ถ้าต้องเฮ็ดจังซี่ครับ
มันสิบ่แซ่บแม่นบ่
แม่นครับ
โอ้นี่แหละของแท้ต้องเตาถ่านครับ มันถึงรบกวนข้างบ้านเขาเนาะ คือห้องสามารถควบคุมควันได้บ่ครับ
ควบควบคุมบ่ได้นะครับ
นี่เราไปคนไป เอาตรงนี้ได้บ่
เอาไปนั่นบ่ได้ครับ มันฝนตกครับมื้อนี้ฝนตก
อืม
อ่า พี่น้องครับ มื้อนี้มันวันศีลใหญ่เนาะเฮาบ่มีเป็ดที่เป็นตัวนะครับเฮามีแต่เป็ด ซี พี นะครับ เป็นเนื้อ เป็ดบดนะครับ ที่เฮาซื้อมาจาก อ่า ซี พี นะครับ
นี่เหรอได้กันหรือมั้ง
สามารถใส่แทนกันได้ครับ
ได้ได้ลองเบิ่งมันแซ่บ
ตัวนี้คือเฮา นะครับล้างตับนะครับ เพื่อดับกลิ่นคาวมันนะครับ ส่วนผสมที่เฮาใส่นะครับ ก็จะมีหนึ่งแป้งมันนะครับ แล้วก็เกลือนะครับ เพื่อที่ดับกลิ่นคาว ของเครื่องใน
อ๋อ
นะครับ อันนี้ก็คือเครื่องในไก่นะครับอ่าเพราะว่ามื้อนี้เฮาบ่มีเป็ดสดนะครับเฮาจะใส่เครื่องในไก่
ใส่แท่งกันได้
อ่าใส่ใส่แท่นใดครับ เพราะว่า
โอเค
สัตว์ปีกนะครับ แต่ว่าจะใส่เครื่องในงัวนะครับนะ
<laughs> ครับ
หลังจากเขาได้เนื้อเป็ดนะครับ ที่มัน ละเอียดมาแล้วนะครับ เราต้องล้างเกลือก่อนนะครับ เพื่อดับกลิ่นคาว จากนั้นเราก็จะมาคั่นมะนาวนะครับ ขั้นตอนต่อไปของมันนะครับ
โอเคครับ อันถามหน่อยครับอันผู้ใดครับเนี่ย
อ๋อ แม่บ้านครับผมแม่บ้าน
ไม่บ้าน
เขาเขาว่าจ้างมากครับแม่แม่บ้าน
โอ้จ้าง จ้างแพงป่ะครับ นะ
พี่เมย์บอกว่าจ้างเป็นรายเดือนเดือนถูกบ้างแพงบ้างก็แล้วแต่
อ๋อ
ตามอัตภาพ
ตามอัตภาพ
หน้าบ้านก็ มาอีกเมนูหนึ่งครับ ปิ้งตับ
ผมชอบอาหารเครื่องในครับเพราะกินแล้วมันชูมันให้อายุยืนวัฒนะ
อืม
หายใจคล่อง
หายใจคล่อง
หายใจสะดวกครับ
จะไม่เหี่ยว
หลับง่าย
หายใจเป็น หายใจเป็นเมีย
จะเดิน
เป็นเหนีย
หายเข้าออกเป็นเมีย
ใช่ครับผม
ชื่ออะไรเมียชื่ออะไร
ครอบครัว มะมะขาม
อ่าเมียคนที่หนึ่งชื่ออะไรคะขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหม
มะขามครับ
คนที่สองล่ะ
มะขามครับ
มันมันแต่ห่างแต่ว่าหีบอะไร
มัน
โอ้วัน
มันเหี่ยแล้ว
อะไรอะไรหักนะ
หีบ
อ๋อ นึกว่าหีบ มีคนหนึ่งอ่ะนามสกุลหีบหอมแหม
อืม
เขาสะกดผิด
นี่หอม
บอบได้บ่ได้บอยไม่หายเด้ เขาเติมไม่เอกตรงบอยไม่เขาได้เสียใจอะไร
หีบบ่หอม
อ๋อ
ขั้น ขั้นบอยไม่หายนี่จะบ่เสียใจวันไหน
โอเคแล้วก็
บ่เสียใจทำเติมไม่เอกเข้าไป
มีมะหอม
อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะเป็นเครื่องในไก่นะคะแล้วก็เป็นพวกตับแล้วก็หัวใจแล้วก็จืนนะคะ
อะไรอะไรเป็นจุด
จืนค่ะจืนจืนไก่นั่นเองค่ะ
มันคืออะไรวะ
กึนค่ะกึน
อือหือตับมันทำไมอร่อยอย่างนี้อร่อยมากเลยอือหือ
สุดยอดเลยครับอ่า อันนี้ตับย่างนะครับ
อืม
ขั้นตอนนะครับในการล้วนเนื้อนะครับ อ่านี่ขั้นตอนล้วนเนื้อ
ร่วม ร่วมร่วมเป็ด
เนื้อเป็ดครับเนื้อเป็ดขั้นตอนต่อไปนะเนี่ยนะครับ เข้าเครื่องในนะครับลงอ่า
สุกแล้ววะ อ๋อเออได้ลง
เพื่อที่จะล้วน
อันที่ซอยเมื่อกี้เนี่ย
แมนครับให้มันสุกพร้อมกันเด้อ
อืม
พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา แต่ขั้นท่วมก็สิว่าได้กินหรอก
โอเค
น้ำที่เฮาได้จาก มาจากนี้นะครับนี่
โอ้เที่ยงมาถึงนี้
เพราะว่ามันออกมาจากทั้งมันทั้งน้ำนะครับของเป็ดนะครับผมจะเป็นน้ำซั่วเป็ด
โอ้ อ่าครับเอา
อ่าเป็นสูตรไหม
เอา ตามตามจอนะครับตามจอนะ
เอาตามจอ เห็นน้ำด้วยเนี่ยเนี่ย นะครับ ยังมีสูตรสองอยู่นะครับ
นี่คือน้ำซุป
เป็ดก๊อกล็อกเดี๋ยวจัดให้ เอาพี่น้องตั้งชื่อให้แล้วสูตรนี้เด้อเนี่ย
อ่ะอ่ะเดี๋ยวตั้งชื่อให้เอาตั้งชื่อ
อ่าน้ำสต๊อกเป็ดอะไรตั้งปักเน่าเนี่ยครับ มันมีความค่าของเป็นกรด
อืม
นะครับมันกัดนะครับอ่า
อืม
ถ้าเอาใส่แล้วเราข้นก่อนนะครับอย่าอย่าให้มันอยู่แค่จุดเดียว นี่ฉะนั้นแล้วเนื้อเป็ดของเราแต่ละจุดนี่มันจะถึงแต่มองที่มีบักนาว
แพนกล่องไปทางอื่นค่ะผงนัวเวลาใส่ผงนัวแพนกล่องไปทางอื่น
บ่ต้องหรอกครับอันนี้ของแก่เลยครับเนี่ยใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายใส่เบิดกระปุกหนึ่งบ่ต้องกินครับ อันนี้ครับเนี่ย
ปุ๊บครับ
พริก
สมคำล่ำลือครับ
เอาพักน้ำพักน้ำพัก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 อืมพัก
อืม เหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยครับ อืม
ป้าคือผมคือคือคิ้วดกแถวะ
สาขาย่อย
ทำงานใหญ่อยู่ไหน
สำนักงานใหญ่อยู่ ลาดเขาภูเขาหิมาลัย
ต่อไปเป็นช่วงรีวิวแมเซียวของรายการภัตตาคารบ้านเพื่อนนะครับ
รีวิว
คิดยังไงครับ คู่คู่ เขาก็เลยเห็นน้องผู้ใดสัมภาษณ์ห้าขวบ มึงก็มาบอกแล้วมึงคิดยังไง ฮะ
โอ้โห แมเซียว แมวนี่เราจะชูวะ
เจ้าชู้
จะชูอยู่วะมีเมียมีเรามีเมียทุกคนมาเนี่ย
ล้า
เอาหาข้าว
มานิสัยเพิ
มันเกิน่มาก
น
อืม
อืม
นิสัยจังไหน
เพิ่น
เอาไม่ร้อยไม่ร้อยไม่ร้อย ไม่ร้อย
เดี๋ยวสิมาขูดเอาเลขบ่
ตั้งตั้งใจ
นิสัยเดียวกันคือกันกับหนูแบบคิดที่ว่าเป็นแบบไปบ่ต้องไปซีเรียสบ่ต้องไปยาก
อืม
แล้วเธอคิดว่าเขาขนของมาขันนี้นี่ครับมือเธอปฏิเสธแบบปุ๊บเนี่ย พูดอะไรอย่างเงี้ยพวกไอ้ง่ายที่ว่าจะเอารถมาขนของมันกลับขึ้น เธอขออนุญาตใช้เวลานะครับ
มองว่าไม่ว่าเอามันมาแบบนี้
บ่ แต่ว่าชีวิตคนเราบ่ต้องคิดหยังมากมายเราที่สิไปตั้งความหวังกับ เขาต้องดูแลกูนะอยู่กับกูคนเดียวจังซี้แหม
อืม อืม
โอ้เราไม่มากไม่ร้อยมากนะครับคือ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 ตอนนี้เราอยู่ด้วยกันได้คืออยู่ด้วยกันแบบค่อย
เป็นอย่างคือได้ไม่ร้อยปุ๊บพอมีไม่ร้อยปุ๊บบอกไทยเลยบ่
ๆอ่า
ทำไม
ดีง่ายท่านบอกว่า
อนาคตบ่รู้ก็บอกแล้วว่าอนาคตบ่รู้
อืมอืมอืม อืมก
และเจ้าของก็บ่แม่นสาวโสด
เอาโมโสดคือแปลว่าไหนโมโสดก็ไม่มีผัวอยู่แล้ว
ก็มีลูกแล้ว
มีผัวอยู่แล้ว
มีลูกแล้วแหม
มีลูกแล้วมันก็โสดได้
โอ้บ่แม่นบ่แม่นสาวโสด หมายถึง
ก็เลยเป็นสาว
ผัวก็มีมาแล้ว
จะคน สองหรือบอกคุณแม่คนที่สามบอก ผู้ใดใหญ่กว่าหมู่
อันนี้
บ่หมายถึงว่าตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้
อันนี้
คุณแม่หน่อยก็หมู
ตัวน้อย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 
ตัวน้อยตัวน้อย
หมายถึงตัวน้องไหมตัวน้องไหม
ตาตาร่างการร่างการ ตัวตัวน้อยจะร่างการครับ
ตัวน้อยแต่ว่า
ผมแก่ตังคือผมแก่ตังน้องไหมคือตัวน้อยแต่ร่างการไหมครับ
ใช่แต่ตัวน้อยในร่างกายนี่แต่แต่หมู่อ่านนี่คือหนาอัศวินแต่ลิ้นอัศจรรย์
แต่ว่าหยัง
ลองสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ตัดไปที่ อี พี ต่อไปเพราะว่าน้องเขาจะมีคนหา
โอ้
ผัว เอาตัดตัดนะตัดนะต่อไป
สี่
ขอเบอร์ลิ้นหน่อย บ้าเท่านี้บ้าเท่านี้จักปีแล้วรู้จักกันถึงปีไหม
ครึ่งปีมั้ง
ครึ่งปีบ่แต่อยู่กันเคยเคยผิดกันมาเคยผิดกันทะเลาะเบาะแว้งกันบ่
เคย
ฮักแล้วเวลาที่แมวไปกับพวกพี่อ่ะ
เออเออ
เออแล้วเธอหวงเขา
หวงบ่หึงบ่
หวงแบบหึงหึงยังเขาหวงกับเธอบอ
ถ้าหึงน่ะหึงจังได
อืม
เอ้า
แสดงว่า
แสดงว่าแสดงว่าบ่ฮักบ่ บ่หึงบ่หวงแหม
ฮักอยู่แต่ว่า
ฮักจังได
ให้แบบว่าคิดเอา คือหนูปล่อยวางเนี่ยบ่ได้ยึดติดแหม
อืม
บ่ต้องยึดติด
ฮักแบบ เอาหรือไม่เอา
ผมจะให้คุยกับทนายส่วนตัวนะครับ
ตอบให้ตรงคำถามด้วย
เพราะว่าทนายส่วนตัวจะบอกผมเองว่าจะได้หรือไม่ได้
สรุปว่าคือไม่เอาใช่ไหม
ผมจะให้ทนายเป็นคนตอบนะครับ
โอเค
โอเค
ได้คำตอบแล้ว
ได้คำตอบแล้ว
ครับนี่คือลาบเป็ดของคุณแม่เนาะครับเนาะ มื้อนี้คือว่าแหละครับ ออกมาหาหมู่หาพวกตอนนี้ สิไปเยี่ยมยามกันตอนใดยามกันตอนที่เขาโรงพยาบาลตอนเฒ่าติ ตอนมีแห้งนี่แหละออกมาเยี่ยมยามกัน
อันนี้มันเป็น เขาเอ่นว่า
มนุษย์นี่เป็นสัตว์สังคมเนี่ยอยู่ผู้เดียวบ่ได้ มีหมู่มีพวก แต่มีหมู่มีหมู่จังซี่ก็บ่ค่อยโอเคปานใด
เติบหนึ่งนี่นี่
นี่ตัวใครอยู่เราไม่ลูกนะทำไมไม่ลูกเลย
เออ
ลูกเราเป็นคนจังไหน
อะ
ครับพี่น้องครับ ครัวบ่เคยเข้าก็เลยต้องถือเหล้ามาบ้านหมู่ครับ
โอ้ยดีครับ